มันสวยไปจัดการจิ้งจกให้แม่หน่อยลูกไป เร็ว เนี่ยเมื่อกี้หนูดักอยู่ตรงเนี้ย มามา เร็วเร็วจัดการที่ลูก ไหนไปไหนแล้ว ไปไหนดูดิ นี่ไปไหนไปไหนเร็วเร็วเดี๋ยวแม่ให้กินขนมเร็ว เจอไหมเย็นเจอไหม มันอยู่หลังเครื่องซักผ้าเหรอ ฮะเอ็งอ้วนเข้าไม่ได้ใช่ไหม ฮะให้สีจัดการลูกให้สีจัดการคนสวยมานี่ลูกมา มาดักคนละข้างอะเย็นเร็วๆมาเร็ว โอ้โห จิ้งจกตัวเดียว เละทั้งบ้านเลย เนี่ยมันไปไหนแล้วเนี่ยเนี่ย เร็วมันไล่มันออกไปสีมานี่มา สีมา สีตัวเล็กๆมุดเข้าไปที่ลูกเนี่ย หลังเครื่องซักผ้าเนี่ยมุดเข้าไปเร็ว เนี่ยมันอยู่ในเนี้ย ไปเร็วหนูตัวเล็กๆมุดเข้าไปจิ เออข้างหลังอะเข้าไปดูที่ลูกเข้าไปดูจิ จิ้งจกตัวหนึ่งมันไปแอบอยู่ข้างหลังอะ เข้าไปดู มุดเข้าไปดูก่อน เร็วๆเดี๋ยวแม่ให้แม่ให้ออกไปเที่ยวข้างนอกไปถ้าจับจิ้งจกตัวนี้ได้อะแม่ให้ออกไปเลยไป เร็วดูสิถ้าจับได้ให้ออกถ้าจับไม่ได้วันนี้ไม่ต้องออกไปไหน เร็ว สี คนสวยมาดิลุงมาช่วยกันมา สวย คนสวยมาช่วยกันเร็วๆ สี จะขอออกอย่างเดียวไปจับจิ้งจกให้แม่ก่อนอยู่หลังเครื่องซักผ้า มุดเข้าไปดู มันแอบอยู่ข้างหลังอ่ะ อืม ทำไงดีวะเนี่ย เข้ามาได้ไงเนี่ยอืม มันวิ่งไล่กันซะเละเทะเลย ดูที่มันแอบอยู่ไหนดูดิ ทำไงดี เอาใครจับได้ให้กินนมเร็วๆ เร็วๆใครจับได้ให้กินนม เร็วแม่จะได้เอาของเข้าที่เละหมดแล้วเนี่ย นี่จิ้งจกอยู่หลังเครื่องซักผ้าเข้าไปดู ไม่ให้ออกถ้าจับไม่ได้แม่ไม่ให้ออก อ้าว นั่นเป็นไรอีกอะ เย็นมามาต่อเร็วเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็มา โอ้ยพวกนี้นี่ เลี้ยงเสียเข้าสุกจริงๆ มาสิ เนี่ยมันอยู่ข้างหลังเนี่ย เอาคนสวยไปดูสิลูกดูสิ มันแอบอยู่เนี่ย ทำไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวมันวิ่งออกมา อ้าว เข้าห้องน้ำอีกแล้ว งานยังไม่เสร็จเลยเข้าห้องน้ำอีกแล้ว ฮะ ใครเข้าห้องน้ำอ่ะ สีเหรอ สีมาช่วยกันนะ คนสวยกินเสร็จแล้วช่วยแม่ลูก เดี๋ยวให้แม่กินหนมนะ นะ คนเก่งนะ เนี่ย สีมันเข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว มาเร็วมานี่สี อืม อย่าหวังจะได้ออกเลยวันเนี้ย